กลางตุลาให้ทำบุญแบบนี้ได้บุญมากอยู่ในกระแสนิพพานสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับบุญใดไหนเล่าจะเท่าการให้ชีวิตเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าอานิสงส์ขั้นต้นของการไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์และไม่เบียดเบียนสัตว์คือจะทำให้ชีวิตของเราไม่ต้องตายด้วยปืนผาหน้าไม้คมหอกคมดาบไม่ตายด้วยเหตุการณ์อันน่าสยดสยองหรือภัยพิบัติต่างๆทั้งยังสามารถตัดกรรมในเรื่องการฆ่าสัตว์และยุติการจองเวรกับสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาอันหาประมาณมิได้ทรงรักใคร่สรรพสัตว์ทั้งหลายประดุจดังลูกในอุทรเมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ยังทรงมีพระทัยห่วงใยปรารถนาให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมและระงับด้วยการไม่จองเวรซึ่งกันและกันในบรรดากรรมทั้งหลายที่คนหลงผิดกระทำลงไปนั้นการเบียดเบียนฆ่าทำลายชีวิตของผู้อื่นถือเป็นบาปกรรมที่ร้ายแรงที่สุดแม้ว่ากระทำลงไปโดยไม่เจตนาก็ตามก็ยังต้องได้รับโทษนับประสาอะไรกับการจงใจเจตนาฆ่าเขาให้ตายโทษทัณฑ์นั้นจะยิ่งใหญ่หลวงและไม่อาจให้อภัยได้ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้เราทุกคนเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและเลิกเบียดเบียนผู้อื่นโดยเด็ดขาดพระองค์จึงทรงบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตคือการห้ามฆ่าสัตว์เป็นข้อที่สำคัญอันดับหนึ่งในพระสูตรของศาสนามหายานเล่าว่าในสมัยหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดบรรดาเหล่าพญานาคพุทธองค์ได้ทรงตรัสธรรมกถาแสดงแก่พญานาคราชความว่าบุคคลใด หยุดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและงดเว้นเสียจากการเสพเลือดเนื้อสัตว์อีกทั้งยังชี้นำส่งเสริมให้หมู่ชนทั้งหลายหยุดการฆ่าหยุดการเสพชีวิตผู้อื่นบุคคลนั้นย่อมห่างไกลจากอกุศลกรรมทั้งหลายและบริบูรณ์พร้อมด้วยอานิสงส์สิบประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นที่รักใคร่ของบรรดาเทพเทวามนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย สอง จิตอันเป็นมหาเมตตาย่อมบังเกิดขึ้น สาม สามารถตัดขาดความอาฆาตดับอารมณ์เหี้ยมโหดเครียดแค้นในใจลงได้ สี่ ปราศจากโรคภัยร้ายแรงมาเบียดเบียนร่างกาย ห้า มีอายุมั่นขวัญยืน หก ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากวัชรเทพทั้งแปด เจ็ด ยามหลับนิมิตเห็นแต่สิ่งที่ดีงามเป็นสิริมงคล แปด ย่อมระงับจากการจองเวรสลายความอาฆาตแค้นซึ่งกันและกัน เก้า สามารถดำรงอยู่ในกระแสแห่งนิพพานไม่พลัดหลงตกลงสู่อบาย สิบ ทันทีที่ละสังขารจากโลกนี้จิตวิญญาณจะมุ่งสู่สุคติโลกสวรรค์กัลยาณมิตรทุกท่านครับเทศกาลกินเจ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม รวมเป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืน ผู้ที่ถือศีลกินเจ จะนิยมกินล้างท้องก่อนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อทำให้ร่างกายเคยชินและปรับสภาพกับการกินเจโดยสามารถกินล้างท้องได้ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม ขึ้นอยู่กับความสะดวกการกินเจอย่างไรให้ได้บุญสูงสุดและได้สุขภาพที่ดีลองมาติดตามรับฟังกันครับการกินเจให้ได้บุญสูงสุดนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการงดบริโภคเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียวแต่จะต้องประกอบด้วยปัจจัยอื่นๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความตั้งใจผู้กินเจควรตั้งใจกินด้วยความจริงใจโดยไม่บังคับตัวเองหรือทำตามกระแสสังคมเพียงอย่างเดียว สอง ความบริสุทธิ์ผู้ที่กินเจควรกินเจด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือสัตว์โลก สาม ความสม่ำเสมอผู้ที่กินเจควรกินอย่างสม่ำเสมอโดยไม่กินเนื้อสัตว์แม้แต่วันเดียว สี่ ความกตัญญูผู้ที่กินเจ ควรรำลึกถึงบุญคุณของสรรพสัตว์ที่เสียสละชีวิตเพื่อเรามาโดยตลอด ห้า การบำเพ็ญทานบารมี ผู้ที่กินเจควรทำบุญทำทานอื่นๆควบคู่ไปด้วย เช่นการบริจาคเงิน สิ่งของ หรือช่วยเหลือผู้อื่น กัลยาณมิตรทุกท่านครับการกินเจดีต่อสุขภาพอย่างไร หนึ่ง ช่วยระบบย่อยอาหาร เนื่องจากอาหารเจส่วนใหญ่เน้นพืชผักเป็นหลัก ซึ่งย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์และไขมันมาก จึงทำให้ระบบย่อยอาหารได้หยุดพักการทำงานหนัก สอง ลดความเสี่ยงจากโรคร้าย อาหารเจอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่นวิตามิน เกลือแร่ ใยอาหาร สารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้ายต่างๆ เช่นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง สาม ช่วยให้ผิวพรรณดี สารต้านอนุมูลอิสระในอาหารเจ ช่วยชะลอความเสื่อมสลายของเซลล์ต่างๆ ทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งสดใส สี่ ลดน้ำหนัก อาหารเจ มีแคลอรี่ต่ำกว่าอาหารทั่วไป จึงทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดี ห้า ดีต่อสิ่งแวดล้อม การกินเจช่วยลดการฆ่าสัตว์และลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างดียิ่ง นอกจากนี้การกินเจควรควบคู่ไปกับการละเว้นการเบียดเบียนผู้อื่นและสัตว์โลกในทุกรูปแบบ เช่นการงดเว้นใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ การงดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกกรณี กัลยาณมิตรทุกท่านครับ เคล็ดลับการกินเจให้ได้บุญสูงสุด เริ่มกินเจตั้งแต่ต้นเทศกาล เลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ปรุงอาหารอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้อาหารมีรสชาติอร่อยและน่ารับประทาน แบ่งปันอาหารเจให้กับผู้อื่น เป็นการแบ่งบุญให้กับผู้อื่นด้วยครับ การกินเจจึงเป็นการทำบุญที่สามารถทำง่ายๆ ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ การกินเจให้ได้บุญสูงสุดนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ และความบริสุทธิ์ทั้งภายนอกและภายในนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ